orec นะครับ เครื่องคาวา9แรงนะครับ เก็บงานสวยๆแบบนี้เลย ราคา 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไปลองไปรับชมกันครับ ตอนนี้น้องผู้หญิงเป็นคนตัดนะครับ ความสูงของการตัดหญ้าก็อยู่ที่ระดับ2นะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ ระดับ2นะครับ ความเร็วในการวิ่งรถตอนนี้ใส่ที่เกียร์4เลย นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีพื้นที่ไม่ได้มากนักนะครับ ก็ใช้ราคาแบบประหยัดประหยัดแบบนี้ได้นะครับ 59,000 บาทเท่านั้นครับ เก็บงานให้พร้อมใช้งานเลยครับ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดระยองนะครับ ก็เอามาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจัดส่ง คาวา9แรงครับ เครื่องเดินนิ่งๆ นิ่มๆเลยครับ ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เกียร์4ไม่ช้านะ เวียนรอบโคนทุเรียนได้สบายๆนะครับ วงเลี้ยวแคบครับ พวงมาลัยก็เบา ผู้หญิงขับได้ครับ สบายๆครับ สนใจก็สอบถามมาได้ครับ ที่เบอร์ 085 ครับ 0906397 ช่างรินครับ เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับ ตอนนี้รุ่นนี้ยังมีอีก1คันนะครับ แล้วก็มี 14 แรงอีกคันหนึ่งแล้วก็ 18 แรงอีก1คันนะครับ ตอนนี้ ที่เหลือก็ติดมัดจำหมดแล้วนะครับ รอเก็บงานนะครับ โอเคครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ ลองรับชมกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ เก็บงานสวยๆแบบนี้เลยครับราคาไม่แพงด้วย 59,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาผมว่าดีสุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะครับ คันนี้สายพานใบมีดเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้งานครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบเรียบร้อยครับลูกค้าไปถึงก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ